ก็จะมีองค์ นะครับประดิษฐานอยู่รอบด้าน ครับจุดนี้ก่อนจะขึ้นข้างบนก็จะมีคาถาบูชานาคราชเจ้าวังบาดาล นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบรอบๆนะแต่ละจุด ในพื้นที่ของ สำนักสงฆ์วังบาดาล นี่เป็นการจุดที่ จัดนะฮะ พานดอกไม้ ธูปเทียนนะครับในการสักการะบูชาก่อนขึ้นถ้ำนี้มีทาง
ช่วงนี้
สำนักสงฆ์ได้ติดประกาศนะครับเนื่องจากพระอาจารย์มงคลมังคโลเจ้า สำนักสงฆ์ถ้ำวังบาดาลด้วยปฏิบัติกรรมฐานสามเดือนตลอด พรรษานะครับ ช่วงนี้เราก็จะพาเดินขึ้นไป บนถ้ำนะครับคงใช้เวลารีบๆนิดนึงนะครับวันนี้เนื่องจากมีภารกิจในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกา บริเวณบ้าน ทำเนียบนะฮะตามเรามานะครับตามเรามาเราก็จะเดิน เราจะเดินขึ้นด้านบนนะครับตามเรามาครับเพื่อนๆครับ นะครับตามกันมาเลยเชิญครับ เราตัวน้อยมาด้วยครับวันนี้เดินเดินครับ
ผมผันไขมัน สู้
สู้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 สองนิ้ว สู้สองนิ้ว สู้สู้ สู้ครับสู้ครับ
ๆค่ะ
ไม่ไกลแล้ว
เป็นไง เริ่มไต่แล้วครับ <laughs> งานนี้เริ่มไต่แล้วนะคะ
ล้อฝืดล้อฝืด ล้อฝืดค่ะ ล้อมันฝืดมันฝืดมันฝืด
ไม่เป็นไรแม่ลองได้ค่ะคือคือรู้ตัวเองไงว่าอะไรเราทำได้อะไรเราทำไม่ได้
ครับ ตอนนี้เราเดินจากตีนเขาบันไดขึ้นถ้ำนะครับด้วยบันไดนาคราชทั้งสอง นะสองฝั่งแล้ววันนี้เรามาถึงจุดที่จะขึ้นไปยังถ้ำชั้นสองตรงนี้ก็จะมีป้ายข้อความต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายนะฮะอย่าส่งเสียงดังห้ามมีการส่งเจ้า นะฮะนะครับขึ้นแล้วช่วยเก็บ กวาดสิ่งของที่นำมาบูชาด้วย นะครับ แล้วก็บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์คุณใช้ขันตักน้ำตักเท่านั้นนะครับอย่าใช้มือวิดนะฮะ ก็โอเคเห็นไหมพอได้พอได้เหงื่อนะครับท่านที่ท่านจะมาชมหรือมาสามารถเดินทางมาได้นะครับนะโดยใช้เส้นทาง ก่อนต้อนต้อนรับนะครับ ท่านปู่ พญานาคศรีนินนะองค์นิน นะครับก็จะมี ท่านท้าวเวสสุวรรณ ยืนอยู่หน้าถ้ำนะครับ เรามากราบ หลวงปู่อนันต์นะด้วยคาถาพุทโธด้านขวามือครับมีองค์พ่อท่านพญานาคองค์เขียวนะครับซึ่งอยู่บริเวณตรงนี้ให้การต้อนรับ กับญาติโยมหรือผู้มีจิตศรัทธาเดินทางมากราบ ด้านบนนี้ก็จะเป็นองค์พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในถ้ำ แห่งนี้นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะได้เห็นนะ ตรงนี้ต้องขออนุญาตถ่ายภาพจากองค์ แม่ย่าเกศปทุมวดีนาคเทวีนะครับเพื่อขออนุญาตนำภาพภายในนี้ไปเผยแพร่ต่อ สาธารณชนนะครับ นะครับนะครับองค์ดำนะ นะครับองค์องค์แม่สูตรนางตรงนี้ เราไม่รู้สันนิษฐานไม่พ่อพญานาคนะแต่ละตระกูลนะครับมีตระกูลสีเขียวสีทอง สีเงิน นะทอง ขาว สีทองนะ
สีทองค่ะ
สีทอง
พ่อปู่อนันต์
พ่อปู่อนันต์
ขึ้นไปบนนู้นได้อีก
แล้วก็มีเป็นชั้นๆห้องโถงกว้าง นะก็ แต่เราวันนี้เราไม่ได้ขึ้นนะครับเนื่องจากมีเวลาจำกัด นะฮะ ที่เรียกว่า เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์จุดในตัวของพญาพญานาคนะที่กลายเป็นหินนะลักษณะคดเคี้ยว
เสียดายไม่ได้เอาไฟมานะ
มาก็เกตได้ แต่จะเดือ แต่ก็มาซื้อไม้แต่ว่าซื้อกล้วยนั่นแหละ
ก็จะเห็นนะครับเป็นรูป ลักษณะเหมือนลำตัวของพญานาคที่เป็นหินนะครับหน้าทอดยาวขดไปขดมาเข้าไปในถ้ำบริเวณนี้นะครับทางด้าน นี้นะครับช่างกล้องช่วยสาดภาพลงไปด้วย นะครับลงไปดู
ภาพอาจจะมืดหน่อยนะคะ แสงข้างในมันน้อย
คือมันไหวเลย ตรงนี้ใช้ตรงนี้มันมีทั้งพยาน
มันมีที่ตระกูล
สี่ตระกูล
สีตระกูล สีตระกูลถ้าไม่งั้นผียังขึ้นมาไม่ได้
ครับก็เป็นทอดแนวยาวก็บอกเป็นร่างของแม่ย่านะครับที่สละร่างพญานางพญางูขาวหรือ
นั่นไม่ยาก
นะฮะ
อ๋อนี่เป็นลูกแก้ว เนี่ยลูกแก้วอธิษฐานเลยแต่
แก้วสารพัด
อืม อ๋อเนี่ยที่ที่ผุดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นแก้วนั่นเลยค่ะแก้วสารพัดนึกกัน
เป็นแก้วเหรอ
สีเห็นพี่เห็นสีเขียวไหมหนูจะเห็นสีสะท้อนไฟ
ลูกไฟเลยอ่ะ ตามบนถ้ำนี่
อืม
จะอยู่ทุกที่เลยนะ
ไฟที่ว่าให้ใช่ไหมคะเนี่ยธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติ
เงินร่างกายแข็งแรงเงินมีทองมีงาน มีการนะครับมีเงิน
สละร่างแบบ กลายเป็นหินนะมีคนมาค้นพบก่อน
ฮะ
ก็ชาวบ้านแถวนี้เลยเขาค้นพบ
ครับ
เขาขึ้นถ้ำมายิงกระรอกอะไรแบบนี้
ฮะ
เขาก็ค้นพบ
ครับ
แล้วก็ ก็มีพระธุดงค์มาแต่ว่าพระธุดงค์อันคนนั้นองค์นั้นไม่ใช่เจ้าของที่นี่
ฮะ
ก็มีไอ หัววัด มาสร้างวัดที่นี่แล้วก็ค้นพบอะไรแบบเนี้ย
ครับผม
แกก็สร้างมาตลอดแต่ก็เปลี่ยนมาสามคนนะ
ฮะ อืม
สามหัววัดแล้ว
ครับ
สามเจ้าอาวาสองค์นี้ก็คือองค์
องค์นี้เจ้าของ
ที่สาม
ปัจจุบันใช่ไหม
ปัจจุบันแต่ไม่ใช่เจ้าของ
แล้วการสร้าง เจ้าของนี่
ก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้าของคือใคร
คือลูกหลานที่ได้มาที่นี่ส่วนมากจะเป็นลูกหลานตั้งแต่
อะไรฮะ อื ม
ลูก
อดีต
ที่เห็นอยู่ที่เป็นลักษณะหินนั่นน่ะเลื้อยนี่ในเบื้องต้นมีการสันนิษฐานว่าเป็น
หลาน เป็นพญานาค
เป็นร่างของพญา
เป็นร่างของแม่ย่า
แม่ย่า
นางพญางูขาว
ฮะ นะฮะที่ทิ้งร่างไว้ให้
ที่ทิ้งร่างไว้
นะครับแล้ววันนี้ท่านยังมีการสื่อสาร อย่างไรบ้างไหมครับ
ไอ เดี๋ยวนี้แกไม่ค่อยสื่อสารหรอกเพราะแกจำศีล
นะ
เข้าพรรษา
อ๋อวันนี้เข้าสารวันนี้เข้าพรรษา
ช่วงเข้าพรรษา
นู่นอะไรออกสารนู่นแหละ
ออกพรรษาก็จะมา
แกก็จะมาสื่อสาร
กับลูกหลาน
กับลูกหลานทุกคนนั่นแหละก็ลูกที่เป็นลูกหลานแกนั่นแหละ
ที่ขึ้นมาบนนี้ใช่ไหม อืม
น้อง ตี ให้เห็นสะพานเนี่ย
อืม
มาหน่อยดิภาพมันใกล้เกิน
เดี๋ยวนะ ว้า
ต้นแบบตัวแข็งเลย
นะครับ วันนี้จบภารกิจไปหนึ่งนะครับในการพาเที่ยวถ้ำวังบาดาล กับพาลูกหล่อไปกราบพ่อปู่แม่ย่านะครับกลับบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
โอเค
นี่ก็จะเป็นทางลงนะครับ
ยืนจันทรา
พอค่อย
สาธุโนพันเตยมะยะมะ สาธุลูกขอบเกิดเกิดนะก็ท่าน ท้องแตะ ยึบแตะมือ อึบ อึบ นี่ก็